อันนี้ลูกค้ามาจากปราจีนบุรีนะครับ ดูรถจากใน YouTube นะครับ ก็เลยวันนี้ มาลองนะครับ วันนี้วันที่สี่เดือนสอง สองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ สนามใหญ่เลยก็ได้ครับ ไปลองถึงตรงนู้นเลยก็ได้ครับ ลองเลย
เวลาถอยหลังเลย
พี่เหยียบเบรกค้างตลอดอ่ะเออ
อ๋อ
เหยียบเบรกค้างตลอดมันจะไหม้
อ๋อ
อ่าปล่อยเลยเอาเท้าวางล่าง ยังไงต่อนะพี่ ลองให้เต็มที่เลย ดูว่ามันแรงแค่ไหน
นี่เกียร์ช้าใช่ไหมเนี่ย
เกียร์ช้าเกียร์ช้า มันไว้สำหรับขึ้นทางชันแล้วก็บรรทุกของหนัก
แล้วแล้วแล้วเกียร์ถอยหลัง
ถอยหลังก็เกียร์เล็กกดลง
เรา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 ต้อง
ไม่ไม่ต้องไม่ต้องได้เลย
เอาเอาได้เลยใช่ไหม
อ่า กด อ่าถอยเลย นั่นเนี่ย
ต้องไม่ไม่ไม่อยู่
อ๋อถ้าถ้าเกียร์ถอยนี่กดลงเออถ้าเกียร์หน้านี้ไปหน้า
พอเข้าใจอยู่ พอเข้าใจอยู่
แล้วก็ถ้าสมมุติ ตอนนี้คาเกียร์ใช่ไหม
การเกียร์
สมมุติคาเกียร์ดับไม่เป็นไร
อ๋อ อ๋อ
กำคลัตช์สตาร์ทได้
โอ้
ไม่ต้องถอนเกียร์ อ่าไม่เหมือนรถไอ้พวก รถผู้ชายแบบบ้านเราอ่ะแต่งั้นต้องถอนเกียร์ก่อนถึงจะกำสตาร์ทได้ ลองเกียร์ slow ดิ ดึงเข้าหาตัวอ่าหยุดรถให้นิ่ง ดึงดึงแรงๆอ่าแล้วลองดู
เกียร์ slow เราเราเราต้องใส่เกียร์อะไร
เลยขึ้นสะพานใหญ่เลย อ่าเกียร์ low ต้องจอดให้นิ่งก่อนนะครับ จอดรถให้นิ่งก่อนแล้วถึงจะเข้าเกียร์ low เออ อ่าปล่อยลงมาก่อนแล้วเข้าเกียร์หนึ่ง อ่าเข้าเกียร์หนึ่งเลย
ถ้าเกียร์สูงมันก็
อืม
ใช้เกียร์ต่ำตลอดใช่ไหม
ใช่
ค่อยๆลง
วู้ อย่างเงี้ยถ้าเราลงอ่ะแล้วปล่อยคลัตช์อ่ะมันจะไม่เร็วเครื่องมันจะฉุด อ่า
ถ้าลงเราต้องปล่อยคลัตช์นะหรือไง
อะไรนะ
ถ้าถ้าถ้าลงชันอ่ะ
ปล่อยคลัตช์อ่ะรถมันจะเบรกให้เอง